ทั้งสองทีม
เอาละไปผู้ชมครับมาดูรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ SM อลูมิเนียมครับที่อยู่ในเสื้อสีชมพูเฮ้ยอะไรวะเจอกับทีมงานของกอล์ฟสวิตครับ ที่อยู่ ในชุดลายลายสวยๆเฮียนุโทษอ้าวจานต่อสิบประตูเฮ้ยเฮ้ยพระโอ้โหประบดอยู่ฝานนท์นี่ยิงอีกแล้วเว้ย โอ้มาถึงรอบนี้ได้แม่3-4 นัดที่ผ่าน ด้านหลังระวังครับโอเคสายยิงแล้วอลูมิเนียมสายยิงอัดพุ่งเข้ามาโอ้มาดิพร้อมแล้วยกโค้งตัวนี้มาโอ้ชนเสามาปาปาปายิงตัวนี้มาเฮ้ยดูซ้ายดูขวาโอ้ยกสวยมาตรงกลางมาดูเส้นหลังแล้วคาดปั๊บโอ้โหไปที่นนนี่นนแล้วก็นนนี่มาแล้วมาตัดช่องนี้มาไปเป๊ะติดบล็อกโอ้โหเปิดเต็มมาแล้วใครดีวะยกเข้าฝั่งโอ้โหสวยสวยตัวมาออกตรงกลางเนาะ เข้าตรงกลางออกตรงกลางเอาสวยมาช่องมองใช้ตัวนี้มาแล้ววะเพื่อนมาแล้วประตูยังไม่ได้เพื่อนก็มาแล้วประตูลูกนี้ชนคาดโอ้โห มีใครหมู่ขอตรงกลางดีว่าตรงกลางดีว่าหายเบาเอาเดี๋ยวนะประตูเอ้ย เปิดยกไกลขึ้นมาเอาหมายแล้วมองใช้ตัวนี้ โอ้โห ไม่มีใครประกบเลยแล้วเป๊ะไหลหลังเป๊ะโอ้โหไม่ได้แหวกหนึ่งแหวกสองสามลูกเดียวโอ้ยประตูเลยโอ้โห ธนาคารนนนี่เขินหลังมาก่อนครับออกมาธนาคารอนงศักดิ์ยิงโอ้โห พร้อมแล้วประตู ฝามาอีกแล้วมาแล้วปั๊บก็มาหน้าประตูจับหลอกหลอกยิงด้วยบอลเซฟซ้ายซ้ายซ้ายพับโอ้โห สายตะดัดแล้วสายยิงของโอ้โหไหนมาแล้วอยากให้ฝ่าตรงนั้นอันตราย เป๊บโอ้โห ป๊อปเข้าไป ปั๊บโอ้โห ปั๊บโอ้โห ปั๊บเอา ปั๊บแป๊บปั๊บโอ้ บอย เป๊ เรียบร้อย จบเกมก็ตรงนี้ครับทางด้านของทีมงานกับสวิตครับเอาชนะในการดวลจุดโทษพวกเราครับขอโทษ